กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน กลุ่มของเรากลุ่มปุ๊บปั๊บมีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่งนายอภิสิทธิ์คิดได้ สองนางสาวประภัสสรย่อมกระโทก และดิฉันนางสาวพรนิภาสุขแพทย์กมลค่ะ
เราจะออกมา เล่าเรื่อง Body Language จากที่ได้ดูจากวิดีโอนะครับ ภาษากายเป็นภาษาที่สื่อได้มากกว่าคำพูด ไม่ว่าเป็นการเดิน การจับมือ การพยักหน้า ท่าทางสีหน้า การวางมือ เป็น กับกิริยาที่เราใช้แสดงสื่ออะไรบางสิ่ง บางอย่างหรือไม่ได้ตั้งใจ สื่ออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้อาจเกิดจากความรู้สึกของเราเป็นส่วนใหญ่ เวลาที่คนเราพูดออกไปนั้นคำพูดของเราสื่อความหมายที่เราตั้งใจ ออกไปเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นคือที่เรา สื่อออกไป ทางอื่น ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ และจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ออกไปนะครับ ซึ่งจะเกิดจากภาษากายเป็นส่วนใหญ่ ภาษากายเป็นภาษาที่ถูกกลมกลืนกับความเป็นจริง และดูเหมือนว่าภาษากาย จะเป็นภาษาที่น่า สำคัญกว่าคำพูดไปซะแล้ว
ทุกวันนี้เราสังเกตดาราด้วยมุมมองใหม่โดยอาจจะเห็นได้ว่าชัด บุคคลที่เป็นเป้าหมายของสาธารณชนคือดารานักการเมืองทั้งหลายหรือ เมื่อคุณอ่านภาษากายออกทุกช่วงเวลาที่คุณอยู่กับคนอื่น คุณสามารถทำให้มีค่าได้ ภาษากายสามารถทำให้คุณมีประสบการณ์ ความสำเร็จ ในด้านธุรกิจ ภาษากายดังนั้นภาษากายจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง การเคลื่อนไหวร่างกาย เป็นภาษากายอย่างหนึ่งที่แสดงออกถึงความเข้มความแข็งแรง ความคล่องแคล่ว ความมีอำนาจน่าเกรงขามของผู้ที่เคลื่อนไหว แต่ภาษากายนี้มักจะมีการซับซ้อน จึงอาจทำให้เข้าใจผิดกันได้ การแสดงออก มือไขว้หลังนั้น เป็นภาษากายที่แสดงออกถึงความเปิดเผยและไม่มีความลับที่จะปกปิด
คำพูดที่ดูแปลกๆของภาษากายนั้นจะแสดงออกว่า การกระวนกระวาย การกอดอกแสดงถึงการป้องกันตัวเอง ภาษากายทุกคนจะแปลก แตกต่างกันออกไป ทุกคนมีความแปลกเฉพาะตัว ในการอ่านภาษากาย เราจะจ้องมองในสิ่งที่ผิดปกติของร่างกาย และสถานการณ์จะเป็นตัวบ่งบอกของภาษากายได้มากที่สุด ภาษากายเป็นส่วนสำคัญของภาพพจน์ และการวางตัวให้น่าเชื่อถือ รวมไปถึงการปกปิดสิ่งที่เป็นความลับ สรุปคือภาษากายที่ใช้ท่าทางลักษณะแสดงออกมา ในสิ่งที่รู้ตัวและสิ่งที่ไม่รู้ตัว ทั้งนี้ภาษากายยังเป็นภาษาที่มีความนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน กลุ่มของเรากลุ่มปุ๊บปั๊บขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ